สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์บัญชีอลหม่าน จากสีกาถึงกงสี ไขปมการใช้เงินปะปน ในสองตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นกันแล้วว่า การใช้เงินส่วนตัวกับเงินส่วนรวมปะปนกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริบทของวัด SME หรือกงสี ก็ล้วนสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงตามมาได้เสมอ วันนี้กอล์ฟและคุณประดิษฐ์จะมาเจาะลึกถึงคำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนว่าทำไมคนเราถึงยังคงมีพฤติกรรมการใช้เงินปะปนกันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณประดิษฐ์
สวัสดีครับคุณก๊อฟและคุณผู้ฟังทุกท่านครับคำถามนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไป เราก็จะสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างตรงจุด
คุณประดิษฐ์คะ เรามาเริ่มที่กรณีของเจ้าอาวาสและวัดก่อนเลยค่ะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ท่านอาจจะเผลอใช้เงินวัดปะปนกับเงินส่วนตัว ทั้งที่วัดก็เป็นนิติบุคคล และมีกฎระเบียบอยู่แล้วค่ะ
สำหรับกรณีพระสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าอาวาสปัจจัยสำคัญที่สุด คือการขาดความรู้ทางโลก ด้านการบริหารจัดการเงินและบัญชีครับ ลองนึกภาพดูนะครับ พระภิกษุหลายรูปโดยเฉพาะที่บวชนานตั้งแต่เยาว์วัยทั้งทุ่มเทให้กับการศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่ได้ถูกสอนเรื่องการบริหารเงินของนิติบุคคล หรือการทำบัญชีแบบฆราวาสเลยครับ
จริงด้วยค่ะ ท่านอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานด้านนี้มาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ และอีกส่วนหนึ่งคือ ความคุ้นชินหรือความไม่เข้าใจถึงสถานะที่แท้จริงของเงิน ท่านอาจจะมองว่าเงินที่ญาติโยมถวายมา ไม่ว่าจะใส่ซองให้วัด หรือถวายโดยตรงกับท่าน ก็คือเงินบุญเดียวกัน หรือเงินที่ใช้เพื่อการทำนุบำรุงพระศาสนาเหมือนกันทำให้เส้นแบ่งระหว่างเงินวัดกับเงินส่วนตัว มันเลือนหายไปโดยไม่ตั้งใจ ยิ่งไปกว่านั้นในวัดหลายแห่งยังขาดระบบบัญชีที่รัดกุมเหมือนองค์กรธุรกิจทั่วไปครับทำให้ไม่มีการตรวจสอบหรือบันทึกที่ชัดเจน
ฟังแล้วเข้าใจเลยค่ะ ว่าปัญหาเกิดจากความไม่รู้และระบบที่ไม่เอื้อ แล้วมาที่กลุ่ม SME ขนาดเล็กกันบ้างค่ะ ที่เจ้าของเป็นทุกอย่างในบริษัททำไมพวกเขาถึงไม่แยกบัญชีส่วนตัวกับธุรกิจค่ะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันสำคัญค่ะ
ครับคุณก๊อฟสำหรับ SME โดยเฉพาะขนาดเล็กเนี่ยสาเหตุหลักๆ มาจากเรื่องของความสะดวกสบายและความง่ายครับ พอเป็นเจ้าของคนเดียวทำทุกอย่างเอง พอมีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาก็ควักเงินส่วนตัวไปก่อน หรือพอมีรายรับเข้ามาก็โอนเข้าบัญชีส่วนตัวไปก่อน เพราะคิดว่ายังไงก็เงินของเราอยู่ดี
ใช่อะค่ะกอล์ฟเองก็เคยเห็นเพื่อนทำแบบนั้น เขาบอกว่ามันเร็วดี ไม่ต้องเสียเวลาเปิดหลายบัญชี
นั่นแหละครับคุณก๊อฟนอกจากนี้ยังมีเรื่องของทรัพยากรที่จำกัดครับ SME เล็กๆ อาจจะยังไม่มีงบประมาณมากพอที่จะจ้างนักบัญชีตั้งแต่แรก หรือไม่มีเวลามานั่งจัดทำระบบบัญชีที่ซับซ้อนด้วยตัวเองทำให้เลือกที่จะทำในสิ่งที่ง่ายที่สุดไปก่อน และที่สำคัญคือการมองข้ามความสำคัญในระยะยาวครับ ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจอาจจะยังไม่เห็นผลกระทบที่ชัดเจน เลยยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแยกบัญชีเท่าที่ควร
เห็นภาพเลยค่ะคุณประดิษฐ์ มาถึงกรณีสุดท้ายค่ะกงสี อันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยทำไมถึงยังมีการใช้เงินปะปนกัน ทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งได้
สำหรับกงสีปัจจัยสำคัญคือเรื่องของวัฒนธรรมและสายสัมพันธ์ในครอบครัวครับ กงสีมักจะไม่มีการทำบัญชีหรือข้อตกลงที่ชัดเจนเหมือนบริษัททั่วไป เพราะถือว่าเป็นเงินของครอบครัวร่วมกัน มีความเกรงใจกันเอง และบางครั้งก็ไม่มีใครกล้าที่จะตั้งกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดกับคนในครอบครัว
เหมือนกับว่าความสัมพันธ์สำคัญกว่าระบบใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับคุณก๊อฟ การที่ขาดกรอบและขอบเขตที่ชัดเจนในการใช้เงินกงสีทำให้สมาชิกโดยเฉพาะลูกหลาน อาจจะหยิบยืมหรือนำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวได้ง่าย ๆ โดยที่ไม่มีการบันทึกหรือทำข้อตกลงที่รัดกุม ยิ่งไปกว่านั้นบางกงสีอาจจะขาดการวางแผนการสืบทอดกิจการ และถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารเงิน ให้กับลูกหลานอย่างเป็นระบบทำให้ปัญหาเดิมๆถูกส่งต่อจากรุ่นต่อรุ่นครับ
ฟังดูแล้วน่าเห็นใจทุกกรณีเลยนะคะคุณประดิษฐ์ เพราะดูเหมือนว่าทุกคนไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนัก แต่ปัญหาเกิดจากความไม่รู้หรือไม่เข้าใจในบริบทที่ควรจะเป็นนะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณก๊อฟไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสที่ขาดความรู้ด้านบัญชี เจ้าของ SME ที่ต้องการความคล่องตัว หรือครอบครัวในกงสีที่เน้นความสัมพันธ์ สาเหตุหลักๆ ของปัญหาการใช้เงินปะปนกัน มักจะมาจากการขาดความเข้าใจในหลักการบริหารจัดการเงินส่วนรวม และที่สำคัญที่สุดคือการขาดระบบที่ชัดเจนมารองรับนั่นเองครับ
ชัดเจนเลยค่ะคุณประดิษฐ์ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เราคงได้ถอดรหัสพฤติกรรมกันแล้วว่าทำไมปัญหาการใช้เงินปะปนกันถึงยังคงอยู่ แล้วจะมีทางออกและทางรอดอย่างไรบ้างสำหรับทุกคนที่กำลังเผชิญกับบัญชีอลหม่านแบบนี้ ต้องติดตามกันในตอนต่อไปของพอดแคสต์บัญชีอลหม่าน จากสีกาถึงกงสี ไขปมการใช้เงินปะปนนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประดิษฐ์มากๆเลยค่ะ ที่มาไขความจริงเบื้องหลังพฤติกรรมเหล่านี้
ยินดีครับคุณก๊อฟและคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
สำหรับวันนี้กอล์ฟและคุณประดิษฐ์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการนี้จัดทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ให้ความรู้ด้านการบริหารการเงินส่วนบุคคลหรือองค์กรเท่านั้น มิได้มีเจตนากล่าวร้ายบุคคลใดหรือองค์กรใด ชื่อในบทสนทนาล้วนเป็นชื่อสมมุติ